ครับนี่คือ ไม้กายสิทธิ์นะครับ ที่ คนทั่วไปที่เขาเอาไปหาตามหาตาน้ำนะครับ หรือบ่อบาดาลต่างๆนะเพราะว่าถ้ามีพลังงานเนี่ยไม้ตัวนี้มันก็จะวิ่งหากัน เป็นลูกไฟแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้ ผมอัญเชิญองค์ปู่นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านหลังของอาจารย์เนี่ยให้ท่านมาอยู่หน้าที่แห่งนี้เพื่อมาสอบถามเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ ที่ลูกหลานอยากจะทราบเนาะ นะโอเคนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับลูกตอนนี้ใช่ปู่ศรีสุโธไหมครับ ใช่นะครับสาธุ วันนี้ลูกหลานอยากจะมา สอบถามปู่ที่ มีเรื่อง ที่ค้างคาในใจที่หลายคน มองว่า สิ่งที่ลูกทำอยู่ตอนนี้เป็นเรื่องไม่ดีบ้างเป็นเรื่องที่ผิดบ้างลูกอยากจะขอถามว่าพิธีแก้กรรมทำแท้งที่ลูกทำอยู่ตอนนี้ ช่วยให้ดวงวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้งไปเกิดได้จริงไหม ครับหันเข้าหากันแปลว่าจริงนะครับสาธุนะครับพิธีแก้กรรมทำแท้ง ปู่เป็นคนให้วิชาให้ลูกหลานมาเพื่อช่วยเหลือ ลูกหลานของท่านและมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากถูกต้องไหมครับ นะครับถูกต้องนะครับสาธุ อีกพิธีกรรมหนึ่งคือพิธีลอยกรรมที่ลูกไปทำพิธีลอยกรรมที่วังบาดาลขององค์ปู่ศรีสุโธที่แม่น้ำโขงตรงพระธาตุล่าหนองช่วยตัดกรรมหนักในอดีตชาติให้เบาบางลงถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะครับสาธุ แล้วก็อีกพิธีกรรมหนึ่งที่ลูกทำทุกวันศุกร์นั่นก็คือวิธีการเปิดดวงเปิดทางเปิดบุญเบิกทรัพย์เปิดโชคทำแล้วจะช่วย ให้พี่น้องคนที่มาทำได้ ได้รับโชคเปิดดวงเปิดทางได้จริงไหมครับ สาธุปู่บอกว่าจริงนะครับมา ส่วนเรื่องเบอร์มงคลใช้แล้วเกิดผลกับชีวิตไหมครับ ปู่บอกว่าเกิดผลนะ ครับ สาธุ คนที่มาทำ พิธีกรรมต่างๆกับลูกถ้าทำแล้วบั้นปลายของชีวิตจะประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ ใช่นะครับ เอาเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องนะครับก็เป็นอะไรที่ มันก็พิสูจน์ไม่ได้เนาะนะแต่ว่าไม้กายสิทธิ์นี้นะครับเป็นทองแดงนะครับที่คนเข้าไปหาตาน้ำต่างๆนะที่มีพลังงานอยู่ที่นั่นที่นี่เนาะก็เนี่ยอาจารย์อัญเชิญองค์ปู่ศรีสุโธนะครับมาสอบถามในเรื่องนี้เนาะ อนุโมทนาสาธุนะครับที่ปู่มา บอกลูกหลานเนาะ